สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถรุ่นนี้เลยครับ Toyota Yaris Cross ครับผม คันนี้ได้เข้ามาเปลี่ยนเป็นตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันเท้าเตะครับ อยากรู้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างตามมาดูกันเลยครับผมมาเริ่มจากด้านหน้าฝั่งประตูคนขับกันเลยนะครับ จะมีสวิตช์สั่งเปิดปิดครับ อยู่ตรงตำแหน่งคนขับครับผม สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยครับ ฝาท้ายครับจะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับและงานติดตั้งของที่ร้านเรานะครับ ติดตั้งโดยพี่ช่างมืออาชีพครับ รับรองเก็บสายไฟสวยงามเรียบร้อยแน่นอนครับผมและยังมีสวิตช์สั่งปิดตรงตำแหน่งฝาท้ายด้วยครับ และฝาท้ายของเรานะครับยังมีระบบ safety กันหนีบอีกด้วยนะครับ รับรองใช้งานไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับผม และมาที่ตัวรีโมทนะครับ กดปุ่มคลายล็อก 3 ครั้งครับผม ครับฝาท้ายจะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ และตัวกรอนของเราครับเป็นตัวกรอนดูดครับ ก็จะดูดเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยครับผม แต่ยังเปิดได้จากตัวเปิดเดิมของรถนะครับ เพียงแค่กดครับแล้วก็ปล่อยมือได้เลยครับ ไม่ต้องออกแรงยกให้หนักมืออีกแล้วนะครับผมแล้วก็มาที่ฟังก์ชันสุดท้ายครับจะเป็นตัวฟังก์ชันเท้าเตะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของที่ร้านนะครับจับเร็วมากๆเลยครับผมสามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดครับและหากใครนะครับที่สนใจติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันเท้าเตะแบบนี้ครับสามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO เลยนะครับผมยินดีดูแลและให้บริการทุกท่านเลยครับส่วนผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ